โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็กราบสวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยนะครับผมกับผม NT Channel แล้วก็อยู่ในเกม Hitman Reborn กัน EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาสุ่มกันอีกแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้เป็นการของนี่ครับผม raid ครับผม raid เหมือนเดิมเลยนะ แต่ที่เพิ่มเติมคือ เราจะได้ SSR แล้วทุกคน นี่แหละครับผม SSR ที่เราอยากได้มานานนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้แต่ตัวกะโหลกกะโหลกอยู่นะครับผม ตอนนี้ต้องสุ่มอีก 28 ครั้งถึงจะได้นะครับ เราก็สุ่ม 1 ครั้งก่อนดีกว่า สุ่ม 1 ครั้ง 8 ครั้งเลย จัดไปรอบแรกครับผม จะได้ตัวไหมครับผม มาดูกันนะผม คือตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ยผมไม่ได้ดูนาฬิกาเลย เราจะบอกทำไมเนี่ย อันนี้คือตัวอันนี้ผมอ๋ออันนี้ดีอันนี้ดีอยู่ครับผม แต่อยากได้ตัวละครอะทุกคน ขอตัวละครได้ปะ กูคูเดระแบบเอามาอัพดาวก็ได้นะ <laughs> เอากูคูเดระมาอัพดาวก็ดีนะ ถือว่าแจ่มแจ่มแจ่ม แบบเดิม เพิ่มเติมคือเกลือหรือเปล่า โอ้ my god ขอแบบได้ เอ้ยสุ่ม 10 ครั้งทุกคน <laughs> กด10 ครั้งไปแล้วจอดนี้ เบลเฟกอร์ หรือว่ากูคูเดระก็ได้ เอ้ย ตัวมวย เย็ดเค SR ครับผม ผมจำชื่อมันไม่ได้อุ้ยนี่เท่ตัวนี้ผมชอบมากเลย โอ้โห สุดยอดอะได้ตัวนั้นมา คือแบบสบายแล้วช็อตนี้ โอ้โห ได้ชิ้นส่วนมาครับผม โอ้โห ได้มา ทำไมมันดูแรงๆไงไม่รู้อะ <laughs> ทำไมมันดูแรงๆแต่ว่าทุกคน มันชิ้นส่วนธรรมดาปะผมไม่รู้นะ เฮ้ย อันนี้แลมโบ้ครับผม แลมโบ้ร่างโต อันนี้ผมมีแล้วตัวนี้ เฮ้ยได้แคปซูลอะไรอะ แคปซูลอะไรวะอะแคปซูลอาทำอะไรได้ เราไม่รู้เรากดข้ามไปก่อน โอ้กูโคเดล่าครับผม อันนี้ซันซัตครับผม โอ้โห ได้มาตัวหนึ่งนะครับผม แล้วนี่มันเหมือนแรงๆไงทุกคน อ๋อ ชิ้นส่วน SSR เว้ย อ๋อ SSR ครับผม มันคือตัว SSR ก็ว่าอยู่มันพิเศษกว่าใคร เราสุ่มมันก่อน สุ่มแบบครั้งเดียวก่อน เมื่อกี้มือพี่ลั่นไปเองนะครับ <laughs> ผมว่าสุ่มครั้งเดียวมีสิทธิ์ได้ตัวยากนะสำหรับผมนะ อันนี้ตัวมวยมาแล้ว แล้วกดไปเรื่อยๆเลย ก็พออยากได้ SSR มาแบกด่านนะฮะ แต่ไม่รู้ว่า SSR จะปั้นไปได้ไกลไหมนะ เพราะเห็นคนอื่นเขาเล่นกันเขาเล่นตัวธรรมดา แล้วก็แต่ดาวเยอะไง แต่ผมไม่เข้าใจเกมนี้ระบบ แม่งอัพเวลอัพตัวโคตรยากเลยทุกคน คือแบบแม่งสุดๆอะเกมเนี้ย เปี้ยง ตัวนี้มีแล้ว จะได้ชิ้นส่วนมานะฮะ คือเราไม่รู้ว่ามันจะให้สุ่มครั้งที่ 50 แล้วได้ หรือว่าจะมากดรับนะฮะ แต่เราจะเก็บใบสุดท้ายไว้ ให้กับ SSR ของเรา จัดไปให้หมด เราจะสุ่ม1ครั้งอันนี้เสร็จแล้วก็ไปสุ่ม10ครั้งเลยนะครับผมเพื่อจะได้ SSR SSR จะออกแล้ว <laughs> คือเหมือนเราไม่ได้มาลุ้นอะไรเลยเหมือนมาลุ้น SSR นะฮะ จัดไปครับผม ออกมาแถมสักตัวได้ไหมแบบได้ SSR 2ตัว แต่ผมไม่เคยเห็น rate นี้นะ มันจะได้ SSR เลยเว้ย ได้แต่ SR อย่างเดียวอ่ะ มันมี rate ปะวะถามจริง อ้าว รีบอร์นมาเฉยครับผม ตัวเดิมนะฮะ ชิ้นส่วนมาอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้คลิปที่แล้วก็ได้รีบอร์น คลิปนี้ก็ได้รีบอร์น โอ้โห เอ้ยไม่ได้รีบอร์นดิ มันซึนะ เออ <laughs> โอ้ย คนจะพิมพ์ด่าเลย มันคือซึนะ <laughs> รีบอร์นมันอีกตัวหนึ่ง นั่นมันไอตัวใส่หมวกสีดำนะฮะ ชอบจำหลงลืมๆนะ เพราะชื่อหนังมันใช่ชื่ออนิเมะมันชื่อรีบอร์นเนี่ย เออ ผู้พิเศษจอมป่วนนะ ไอตัวนี้มีหมดแล้วเนี่ย โอ้ยตัวนี้ ไอตัวนักดาบนะฮะ นักดาบ ผมจำอาวุธหรือว่า skill มันได้หมดนะ แต่แค่จำชื่อมันไม่ค่อยได้นั่นเอง แล้วก็ไม่ได้ตัวเลยนะ <laughs> พูดจนจบคลิปไม่ก็ไม่ได้ตัว และที่เรารอคอยก็มาถึง วันนี้วันที่จะได้สุ่ม SSR ครับผม SSR จัดไปครับผม SSR ตรงสนิทกับข้า จัดมา ตัวดีๆ เปี้ยง ทีเดียวตุ้ม อุ้ยเนี่ยครับผมอย่างนี้เขาเรียกว่าของแรนี่ดูเขาเรียกว่าของแรเนี่ย SSR ของแรมาดิตุ้มเครื่องระเบิด เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อีหยังเกาะ อะไรอ่ะ โอ้โห แม่งโคตรหล่อเลยว่ะ อันนี้ใช่ตัวที่มันถือนี่ปะคล้ายแบบกระบองปะที่มันช้ำมือสองมือใช่ปะ โอ้โห โคตรเท่ <laughs> มึงจะหล่อ เอาดิใช่ด้วย ใช่ใช่จริงๆด้วย มันชื่อจำชื่อไม่ได้ได้ไงวะ ไอตัวนี้ผมชอบมากเลยแม่งโคตรเท่อะ นี่ SSR แม่งโคตรหล่อเลยทุกคน โอเคครับผมชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจคนทำคลิปมากเลยครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามนะผม บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.